สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้นะสิพามาหมกปลาเด้อ วิธีหมกปลาข้อยสิเฮ็ดแบบนี้ ตำหมากพริก ตำหอมแดง ตำกระเทียม ตำข้าวเบือใส่กัน ตะไคร้ใส่กันจ้ะเนี่ย ตำให้มันแหลกละเอียด แล้วเราก็มาใส่ผงนัว แล้วแต่มักตามแต่ชอบจ้ะ น้ำปลา ใส่ลงไป น้ำปลาร้า ก็คลุกเคล้าเข้ากันจ้ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าเข้ากันนะจ้ะ ให้มันเข้ากันก่อน ค่อยเอาปลาลงมาคลุกเคล้าจ้ะ แล้วก็ชิมรสชาติก่อนว่าเค็มหรือจาง จางก็เติมปลาร้าลงไปจ้ะเพื่อนๆ จาง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมอีกทีหนึ่ง โอเคแล้ว รสชาติโอเคแล้ว แล้วก็เอาปลาค่อยลงไปคลุกจ้ะ ต้องชิมรสชาติก่อนว่ามันจางหรือมันเค็ม เฮาค่อยเอาปลาลงไปคลุกจ้ะ เนี่ยปลาที่เฮาเตรียมไว้ ไข่เต็มท้องเลย เอาลงไปคลุกจ้ะ คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ผักที่เฮาเตรียมไว้ มีผักชะอม มีต้นหอม มีใบมะกรูดจ้ะ เตรียมไว้ ก็คลุก เอาลงไปคลุกนำกันเลยจ้ะ หั่นไว้เรียบร้อยเด้อจ้ะ ใบมะกรูดก็ฉีกให้มันเป็นแผ่นเป็นแผ่น มันจะสิได้หอมจ้ะเพื่อนๆ แล้วเฮาก็คลุกเคล้าเข้ากันจ้ะ ให้มันเข้ากัน คลุก คลุกให้มันเข้ากันแล้วเฮาก็ค่อยไปห่อเป็นหมกจ้ะ วิธีหมกปลาเด้อเนี่ย แบบง่าย เฮาแบบว่าตำเครื่องหยัง แล้วก็ค่อยมาคลุกแล้วอะ มาชิมรสชาติก่อน บางคนน่ะ เพิ่นสิเอาปลาลงไป แล้วก็เพิ่นก็สิบ่ได้ชิมเลยจ้ะ บางคนก็ชิมแบบดิบๆ แต่ข้อยแบบบ่เฮ็ดแบบซั้น ข้อยชิมก่อน ค่อยเอาปลาลงไปคลุกจ้ะ วิธีหมกปลาจ้า หมกปลาแบบแซ่บๆ ใครอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ วิธีนี้ หมกปลาจ้าเพื่อนๆ หน้าตาเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้จ้าเพื่อนๆ หมกปลา ใส่ผักหอมหลายๆ มันจั่งแซ่บ กระเทียม หอมแดงตำ แล้วเราก็มาห่อบัดนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว แค่นี้แหละจ้า วิธีหมกปลาจ้าเพื่อนๆ